ครับและตอนนี้นะครับเราทำมาเสร็จแล้วนะครับ5อันนะครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับเราก็ถักมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับว่ามันจะไปยังไงต่อนะครับเนี่ยครับ เอากล้องซูมเข้ามาเลยได้นะครับเนี่ยครับ คือถ้าสมมติว่าถ้าบางคนเนี่ยทำได้5อันแล้วแบบเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถทำเป็นสร้อยข้อมือได้นะครับเนี่ยฮะ นี่สร้อยข้อมือเห็นไหมครับก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยครับก็จะยาวประมาณ7นิ้ว7นิ้วครึ่งครับ เพราะว่าถ้าเราทำอีก2ห้องเนี่ยเราก็จะได้เป็น7ช่วงถูกไหมครับก็จะยาวประมาณ10นิ้วครับหรือว่าบางคนถ้าอยากจะทำเป็นสร้อยคอนะครับเขาก็จะร้อย ยาวประมาณ18นิ้วก็คือไอ้ตรงเนี้ยก็คือเป็น7ช่องเท่าเดิมแต่เราก็จะเพิ่ม ลายสายอย่างเงี้ยไปด้านละ5นิ้ว5นิ้วก็ได้แล้วครับเนี่ยฮะ โอเคครับเราก็จะมาเริ่มกันต่อนะครับ อันนี้ก็ถักไปเลย6ลายถูกไหมครับเมื่อกี้1แล้ว นี่นะครับ2 3 4 5 6โอเคนะครับพอครบ6แถวแล้วเนี่ยเราก็เหมือนเดิมครับ ใส่ทองเหลืองขนาด3มิลทั้งด้านขวาและด้านซ้ายแล้วก็ถักปิดทับนะครับ โอเค นะครับ จากนั้นนะครับเส้นตรงกลางครับนี่ฮะเส้นกลางเราก็ใส่หิน3ชิ้นด้วยกันนะครับหรือบางคนอาจจะอยากเยอะกว่านี้ก็ใส่มาไปเลยครับแล้วแต่ที่เราชอบนะครับ ใส่เข้าไป นี่นะครับ3ชิ้น มาดูแล้วว่ามันได้ที่ไหมได้แล้วแล้วก็เส้นด้านซ้ายนะครับเหมือนเดิมครับ ลูกปัดทองเหลือง3มิล2อันกระดิ่ง6มิล1อัน ลูกปัดทองเหลือง4มิล1อัน กระดิ่งทองเหลือง8มิล1อันลูกปัดทองเหลือง4มิล1อันตามด้วยกระดิ่งทองเหลือง6มิล1อันแล้วก็ปิดท้ายด้วย ลูกปัดทองเหลืองครับ3มิล2อัน นี่นะครับแล้วก็ล้าง เหมือนเดิมครับ นี่เป็นไงครับไม่ยากใช่ไหมนะฮะเราก็จัดช่องไฟดีๆนะครับแล้วก็ปิดด้วย แล้วเราก็ปิดด้วยอันนี้นะครับ ลูกปัดทองเหลือง3 มิลด้านซ้ายและด้านขวาแล้วก็ถักปิดทับนะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปสุดท้ายเนี่ยเราจะมาดูการเก็บรายละเอียดช่วงเชื่อมต่อหัวท้ายกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับกดติดตามตอนต่อไปครับ